ทุกๆเส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ผมเชื่อว่าพวกเขาจะต้องเจอกับปัญหา ความผิดหวัง และความล้มเหลวมาก่อนเสมอ แต่ที่วันนี้พวกเขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้มีเพียงแค่เหตุผลเดียวเท่านั้น คือพวกเขากล้า ที่จะเปลี่ยนวิธีคิด และกล้า ที่จะลงมือทำ
ไหนจะลูกค้าไม่มีไหนจะเจอสภาพอากาศมันเริ่มแบบเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่เงี้ย
ก็ร้อนนะพี่อยู่กลางดินกินกลางทราย รายได้ทั้งครอบครัวนะคะ ก็10,000 กว่าบาทค่ะ
ตะลอนขายเสื้อผ้าไปทั่วเลย ตื่นตั้งแต่ตี 2ชีวิตแย่ว่ะ
และนี่คือเรื่องราวเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นของคนที่กล้าเปลี่ยนวิธีคิด และพร้อมที่จะลงมือทำเพื่อเปิดโอกาสให้ชีวิตของพวกเขาได้ประสบความสำเร็จ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ แล้วร่วมสำเร็จไปด้วยกัน